ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุนบีซีเนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับเข้าสู่ Money Makeover ปฏิบัติการพลิกชีวิตนะคะวันนี้วันแม่คุณรัชพลเหล่าวานิชดิฉันศลินาผู้เอี่ยม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
อ่าครับคุณพ่ออ่าอ่าคุณคุณแม่เมื่อเป็นคุณเนี่ยเออ
เป็นคุณแม่กับลูกทิ้งค่ะคุณรัชพล
ครับหนีไปเที่ยว
ลูกไม่ยอมอยู่ด้วยไปอยู่กับ
อ๋อ
ลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ
ส่วนคุณแม่ดิฉันก็ไม่อยู่ปีนี้เป็นแม่อโลนมากอ่ะ
อ๋อเหรอ
คุณแม่ไปอยู่อเมริกา
อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปหาคุณแม่เนี่ยเสร็จรายการเนี่ย
อืม โอ้คุณแม่ก็ยังสาวพริ้งสวยเอาเห็นรูปใน Facebook
แปดสิบสองแล้ว
ตึงๆมาก
เอานี่เขาบอกนี่อ่านสิ
สาเหตุที่มีวันแม่ก็เพราะกลัวว่าลูกจะลืมคนสำคัญแต่สาเหตุที่ไม่มีวันลูกเพราะว่าไม่มีวันไหนที่ลูกไม่สำคัญสำหรับแม่ จริงแท้แน่นอนนะคะ
อืม นะ
อืม
อืมอ้าวเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับคุณเรืองวิทย์นันทพิวัฒน์อันนั้นก็ไปอยู่นู้นภูเก็ตเหมือนกัน
อ๋ออยู่ภูเก็ต
ฮะเห็นว่า
เอาไปเยอรมันแล้วไปไปภูเก็ตต่อเนาะอ่าเดี๋ยวคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวโทรเข้ามาอื ม ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุนบีซีเนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวมโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับหกรางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้วสองบัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลข้อมูลภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
ในช่วงนี้ค่ะเรากลับมาพูดคุยกับคุณเรืองวิทย์นันทาภิวัฒน์นะคะ คุณเรืองวิทย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกรุณาครับสวัสดีครับคุณณัฐพลครับครับ
เห็นว่าอยู่ภูเก็ตเหรอคะคุณเรืองวิทย์
ครับผม
อ๋อ
ครับ
ได้ยินเสียงลมเลยเนาะ
อืมเอาเสียงลมเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ไหมคือคือการเขียน เอาเสียงคลื่นก็ได้ ค่ะ
ก็ ก็ก็ดีครับตอนช่วงนี้ก็อากาศยังเป็นใจอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ไม่ได้มีฝนตกอะไรเท่าไหร่ครับ
อ๋อมีมาตกกรุงเทพแทนคุณเรืองวิทย์
อืม ไม่วางวางแผนไปเที่ยวช่วงช่วงเอ่อหยุดยาวอย่างนี้นี่โอ้โหโรงแรมไม่เต็มเหรอคุณเรืองวิทย์
ก็ผมผมวางแผนเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างอย่างตอนนี้เนี่ย ผมวางแผนสำหรับเดือนมีนาปีหน้าแล้วอ่ะ
อื
เอางี้ดีกว่า
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติถ้าเกิดวางแผนไปที่ไหนที่มัน จะฮิตฮิตหน่อยนะครับก็จะใช้เวลาวางแผนนานนิดนึง
ค่ะ
นะครับก็ อย่างเช่นว่าปีหน้าเห็นเห็นรูปคุณรัชพลไปญี่ปุ่นใช่ไหมเราก็เอ๊ะอยากไปญี่ปุ่นบ้าง
อ๋อ
อืม
ก็
อ่าฮะ
อ่าเราก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นเราอยากไปญี่ปุ่นบ้างก็ถ้างั้นเราก็เลยจองเลยอ่าหนึ่งมีนาปีหน้า
อื
อย่างเงี้ย
ม
นะ
จำจำได้ว่า
ก็
คุณเรืองวิทย์เราเคยคุยกันถึงตอนนั้นเอ๊ะคุณเรืองวิทย์จะไปเที่ยวต่างประเทศสักที่ที่เนี่ยเห็นว่าจองกันเป็นข้ามปีอะช่วงก่อนหน้านั้นเราเคยคุยกัน่ที่ว่าเป็นเป็นเทศกาลกีฬาหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
ใช ใช่ครับสมัยนั้นจะเอาตอนนั้นเราผมผมอยากไปดูโอลิมปิก
โอลิมปิกใช่จะใช่จองกันเป็นปี
โอลิมปิกที่ ที่ที่ลอนดอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ก็จองกันปีหนึ่งนะครับล่วงหน้า
อืม อืม
นะครับแล้วก็ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ไอ้เทศกาลอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันต้องต้องใช้เวลาวางแผนนานนิดนึงนะครับ
อืม
ก็เป็นประเด็นเรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องตั๋วเครื่องบินและแน่นอนที่สุดก็คือเรื่องของ
อืม
งบประมาณการใช้จ่าย
อืมค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราเราได้จองเร็วมันเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าเราจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อ่าบางทีมีช่วงโปรโมชั่นด้วยเนาะ
ครับเราก็วางแผนการเงินได้
อืม
ครับ ใช่
ซื้อตั๋วก็ซื้อตั๋วได้ถูกกว่าใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็ส่วนใหญ่จะกว่าครับเพราะว่ามันมีทางเลือกให้ได้เยอะนะครับคือสำหรับคนที่อยู่ในวงการการบินเนี่ยจะเข้าใจนะครับว่า
อืม
ตั๋วเครื่องบินนะครับมันมีหลายราคาถึงแม้ว่าจะชั้นชั้นธุรกิจหรือชั้นประหยัดอะไรก็ตามนี่แหละนะครับ ในชั้นประหยัดเขาก็จะมีหลายราคาเหมือนกันเขาก็มีราคาที่ถูกที่สุดแต่เขาเอามาขายก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็มันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
แล้วนี่คนเยอะไหมภูเก็ต
เท่าที่เห็นก็ตอนนั่งเครื่องบินมาเนี่ยก็ชาวต่างชาติก็เต็มลำนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ก็คิดว่าก็เป็นเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าคนก็มานะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยก็ไม่ได้เต็มเท่าไหร่หมายว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าในในเมืองอย่างท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยก็ยังเต็มอยู่นะครับ
ครับ อืม
ก็เศรษฐกิจของเขาก็ก็น่าจะยังพอไปได้ครับ
อืม
อืม
อืมอืมนี่ผมมีเรื่องมาชวนคุยพอดีเห็น งานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาไปศึกษามันจะมีปัญหาเนื่องจากวันแม่ไงเขาเออเอามาเล่นซะหน่อย
ค่ะ
คือว่าบางทีเราเป็นลูกคนแต่ผมได้ลูกคนสุดท้อง
แน่จริงอ่ะ
พ่อแม่มีลูกสามคนผมคนสุดท้อง
แล้ว
ก็มีเอ่อ ลูกคนแรกลูกคนกลางลูกคนสุดท้องหรือพวกลูกคนเดียว
คุณ เอ้ยคุณจะชวนผู้ชายคนเดียวป่ะ
ผู้ชายคนเดียว
ผู้ชายคนเดียวพี่สาวสองใช่ไหม
ฮะฮะเขาเลยศึกษามานะฮะก็ว่าว่าแต่ละคนเนี่ย
อ่า
mindset ของแต่ละคน
อืม
ถ้าเป็นลูกคนแรกจะมี character ยังไงลูกคนกลางมี
นะ
character ยังไง
จะตรงไหมเนี่ยดิฉันเลือกคนแรก
ลูกคนสุดท้องแล้วก็ลูกคนเดียวเอ้ยผมว่ามันตรงหลายส่วนกันนะ
อ่า
เอาอย่างตัวอย่างนะลูกคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็น natural natural leader อ่าก็จะมีลักษณะเป็นผู้นำโดย
อ่า
ผู้นำอืม
ธรรมชาติเพราะมันต้องดูน้องๆ
ผู้นำ
ค่ะ
เออ
อืม
high achiever ก็คนพวกนี้จะ
ประสบความสำเร็จ
มีเอ่อ มีแรงมีแรงกระตุ้นที่จะประสบความสำเร็จนะ
อืม
แล้วก็จะ organize เก่งบางทีพ่อแม่ก็บอกว่าช่วยดูน้องๆหน่อยอ่ะเราต้องจัดแจงนะ
อืม ค่ะ
on time จะเป็นคนตรงต่อเวลา know it all ก็เป็นคนจะใฝ่หาความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะ
อืม
bossy หน่อยๆอ่าพวกลูกคนแรกจะออกแนว
แบบออก
bossy bossy
บอสซี่ก็จะเป็นจะออกจะเป็นเจ้านายหน่อยอย่างนั้นนะ
อ่า แล้วก็มีความรับผิดชอบ
อ่า ที่การ
อืม
อ่ามีความรับผิดชอบ responsible เนี่ยนะแล้วก็เป็น adult pleaser ก็คือให้เกียรติ เพศตรงข้ามนะแล้วก็
ค่ะ
obey the rule ในเชื่อในกฎระเบียบนะฮะ
อืม
อันนี้คือลูกคนแรกมันดูลูกคนกลางลูกคนกลางเขาบอกเขาเรียกอะไรนะลูกคนกลางเนี่ย
ค่ะ middle ชายป่ะ
เอ่อก็จะมีปัญหาเยอะหน่อย
อ่า
นะอันนี้แต่ว่าถ้าเขาศึกษามาเนี่ยเขาบอกลูกคนกลางนี่จะ flexible คือเป็นคนยืดหยุ่นนะฮะ
สบายสบายอืม
easy going อ่าสบายสบาย social peacemakers อ่าก็จะเป็น เขาเรียกไงอ่ะเป็นคนไม่ไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครเออประมาณนั้น
มันเป็นแซนด์วิชแต่ต้องอยู่ระหว่างพี่น้องอืม
อ่าแล้วก็ independent ก็จะมีวิญญูชนหน่อยเป็นอิสระหน่อย
ค่ะ
แล้วก็เป็น secretive อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร secretive มัน เอ่อชอบอยู่เงียบๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้เป็นคนผงผางมากมายนะแล้วก็ may feel life is unfair อันนี้อาจจะเป็นเยอะเลยล่ะพวก middle child เนี่ย
รู้สึกว่าชีวิตไม่ไม่มั่นคงไม่แน่นอนอย่างนี้เหรอ
มันคือ รู้สึกไม่ค่อยยุติธรรมนะเพราะว่าเป็นลูกคนกลาง
อ๋อ
บางทีก็
นะ
พี่มาก่อนบางทีก็ลูกมาก่อน
ให้น้องน้องก่อน
น้องมาก่อน ฉันอยู่ตรงกลางนะ
มันมีปม
เออ
ในใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออแล้วก็บอก strong negotiator ก็จะเป็นนักเจรจาต่อรองอันนี้น่าจะจะเป็นคนกลาง
อืมอืม
อืมแล้วก็อีกอันก็เป็น generous ก็เป็นเรื่องใจกว้างอืม ส่วน
ครับ
ลูกคนสุดท้องเนี่ยผมอ่านโดนผมเหลือเกินเนี่ย risk taker นะฮะเป็นคนชอบเสี่ยง
อ่า รัก
outgoing เป็นไอ้พวกนี้พวก
อืม
ไม่อยู่นิ่งเลยนะเอ่อมี creative นะ มี self center นะ มี financially irresponsible คือ ว่า ว่าว่าสุรุ่ยสุร่ายอ่ะไม่รับผิดชอบทางการเงินเลยเป็นเลยสมัยก่อนเนี่ยเป็นเต็มเลย competitive นะแต่ชอบการแข่งขันแล้วก็ bore easily ก็คือเบื่อหน่ายง่าย แล้วก็ like likely to be pampered ก็เอ่อ ต้องให้มีคน
คอยโอ
ถนอมเออ
คอยโอ
แล้วก็มี sense of humor นะอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยมี <laughs> ส่วนพวกลูกคนเดียวนะ เขาบอกว่า close to parents นะอันนี้ก็คือติดติดแม่แน่นอน
อ่าแน่นอน
self control นะอันนี้ก็คือพึ่งพาตัวเองซะเยอะเนี่ยใช่ไหมฮะเวลาแม่ไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่พอนั้นก็จะต้องอยู่คนเดียว
อืม
leader เอ่อ leader nature นี่ก็คืออะไรล่ะ เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นผู้นำโดยธรรมชาติอ่าแล้วก็
อืม
dependable ก็คือก็เนี่ยพึ่งพาตัวเองได้แต่ demanding สูงเพราะว่าเนื่องจากเป็นลูกคนเดียวแต่ก่อนก็
อืมเรียกร้องเยอะ
อะไรอะไรก็ขอแม่เขาพ่อ
คือได้มาเยอะนะ
ได้มาเยอะก็จะ demanding เยอะ
อืม
unforgiving ก็คือไม่ค่อยให้อภัยใคร แล้วก็ private
อืม
ก็จะมีลักษณะที่มีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็ sensitive คืออ่อนไหวง่ายอืม
ครับ
มานั่งนึกๆแล้วเออมันก็จริงเนาะ
อืม
อืม
ไม่ส่วนถูกเยอะนะ
ผมว่าผมจริงนะ ส่วนใหญ่ก็จริงนะโดยเฉพาะกับตัวเองนะ
คุณเรืองวิทย์นี่ลูกคนไหนอ่ะ
คนโต
คนโตเออเออเออ
ผมเป็นคนโต ผมว่าผมก็ก็จริงเกือบทั้งหมดตรงนั้นนะฮะแต่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะส่วนส่วนใหญ่ไม่ตรงนะ
อื ม อืม
พอมาดูตัวลูกของเราเนี่ยเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยตรงไม่รู้
เหรอ
ใช่
อืม
แต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะตรง
อืม
สำหรับตัวเองนะครับ
อืม
แล้ว
เออแต่แต่ดิฉันไม่ค่อยตรงนะ
ภรรยาก็เหมือนกันภรรยาก็คนโต
อ๋อคนโตเหมือนกันใช่ไหมคะ
อื
ครับ
ม
ดิฉันก็คนโตแต่ว่ามีบ้างไม่มีบ้างแต่ผมคิดว่าเป็นเพราะ
อืม
ครับ
ว่าสมัยเด็กเนี่ยไม่ได้อยู่กับพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคือมาใช้ชีวิตเหมือน
อ๋อ
อ๋อ
ลูกคนเดียวแต่มาอยู่กับคุณตาคุณยายตั้งแต่เด็กแล้วก็รู้ถูกโอสุดๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อนั่นอันนั้นอาจจะเป็นข้อยกเว้น
เดี๋ยวฉันว่าดิฉันเหมือนลูกคนเล็กมากกว่า
เออ
อืม
เออ
อืม
นะ
ค่ะ
ทางนั้นตรงตรงทางนั้นแต่ตรงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะเรื่องเรื่องไม่ว่าจะคนโตคนเล็กคนกลางอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าเรื่องสำคัญเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเป็นหน้าที่ของพ่อแม่นะที่ต้องต้องสั่งสอนนะ
อืม อืม
นะฮะ ซึ่งซึ่งผมแหมก็ไม่อยากพูดเลยนะจากเห็นข่าวไม่ทราบเมื่อวานนี้ได้อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยลืมพูดถึงเมื่อวานเนี่ย
อืม
คือขอใช้คำว่าพ่อแม่รังแกฉันน่ะคือสำหรับคนที่มีฐานะดีหน่อยนะฮะ
ฮะ
ก็จะเห็นนะฮะว่าเอ๊ะทำไมเกิดเหตุไอ้นี่เขาเอามารวบรวมใช่ไหมฮะอุบัติเหตุทางถนน
อืม
นะครับแล้วก็คนที่มีฐานะดีแล้วก็ลูก ไปก่ออุบัติเหตุทางถนนให้เกิดมีคนบาดเจ็บ
อ๋อพวกขับรถหรูๆอะไรเงี้ยนะอืม
หรือตายไปนะ อ่านั่นแหละคือคือผมก็ยังแปลกใจนะว่า ทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงหนึ่งคืออนุญาตให้ใช้รถหรูขนาดนั้นนะประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือว่าทำไมถึงให้เขาขับรถในอายุยังน้อยๆขนาดนั้น
อืม อืม
นะครับแล้วพอมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะฮะมันมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะโทษใครล่ะ
อืม อืม
นะครับคือผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเป็นส่วนใหญ่เลยล่ะในการที่ที่ทำให้เด็กเป็นอย่างนั้น
อืม อืมอืม
นะครับ คือคือเมื่อเทียบกันนะผมเองผมก็รู้จักหลายๆคนที่มีฐานะดีนะแต่ว่า คนที่มีฐานะดีหลายส่วนใหญ่นะผมว่านะครับคือคงไม่ได้ที่เรียกว่าสปอยลูกนะครับแล้วก็ให้
อืม
ให้ ทรัพย์สินทองให้ความเป็นอิสระอะไรกันขนาดนั้นนะครับ
อืม
อืมอืม
เพราะนั้นผมว่า ทั้งหมดเนี่ยวิธีการใช้เงินวิธีการใช้ชีวิตเนี่ยมันมาจากผู้ปกครองทั้งส่วนใหญ่
เออทีนี้แบบผู้ปกครองบางบางบางคนนะก็อาจจะมีลักษณะว่าพอเริ่มมีฐานะก็เด็กๆอาจจะไม่ค่อยมีไง
นะครับ
ก็เอ่อเราอยากมีอยากได้แล้วก็ไปคิดว่าลูกก็อยากมีอยากได้เหมือนอย่างเรา
อืม ค่ะ
เอ่อตอนเด็กๆก็เลยให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
อืม
เออ
ของของ
ก็เป็น
ครับ
ก็บิ๊กตู่เขาบอกมันลูกเทวดาเออ
เออใช่แล้วอุบัติเหตุใหญ่ๆที่เห็นแล้วก็จะเป็นรถแบบหรูหราอลังการทั้งเลยเนาะ
อืมอืม
ใช่นะครับแต่ก็แต่ว่าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะถ้าไปดูระดับสูงมันเอง ก็ก็จะไม่มีแบบนั้นนะ
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่นะครับที่ที่เมื่อกี้คุณรัชพลว่ามาที่ที่บอกว่า เสื่อผืนหมอนใบมากันเนี่ย
อืม
อืม
นะครับที่ที่สร้างฐานะทางการเงินมากับตัวเองเนี่ยก็หลายๆครอบครัวเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ก็ไม่เป็นอย่างนั้นใช่
เออ
อืมมันจะมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่น Gen X นี่แหละที่จะเลี้ยงลูกแบบ
อืม
spoil หน่อยอะนะฮะอืม
อืม
ครับ ครับ
อืม
เนี่ยก็อันเนี้ยผมผมคิดว่าต้องต้องพึงไว้เลยล่ะว่าเออถึงแม้ว่าจะมีฐานะแล้วก็ตามก็ยังต้องสอนนะนะ
ค่ะ
ใช่
ว่าว่าจะทำยังไงเพื่อให้ดำเนินชีวิตในอนาคตได้อย่างดี
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะคุณเรืองวิทย์คุณรัชพลเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะ
อืม
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซีเนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สองหกสองหก เจ็ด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  บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับหกรางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้วสองบัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลข้อมูลภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน ห้า ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม เก้า รางวัล รางวัลจาก Morningstar
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี ห้าเจ็ด ปี ห้าหก และปี ห้าสอง กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม
รางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth
แอล ที เอฟ ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี ห้าสาม
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตรางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
เอากลับมาคุยกันต่อนะคะ คุณเรืองวิทย์คุณรัชพลและดิฉันศรีนาค่ะ Money Makeover ชวนคุยถึงข่าวช็อกโลกเช้านี้กันหน่อยค่ะ คุณเรืองวิทย์โรบินวิลเลียมส์นะคะ จากเราไปแล้ว ตอนนี้กำลังสืบสวนสาเหตุกันอยู่ก็มี ที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยทางการก็มองว่าอาจอาจยังเป็นแค่อาจอยู่อาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
อืม
อืม
เขาบอกเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ติดสุรา
มีโรคซึมเศร้าบำบัดสุราด้วย
อือฮึ
ไม่น่าเชื่อนะ
ไม่น่าเชื่อ
จริงๆอายุหกสิบสามแล้ว เราอาจจะติดกับบทบาทเขาหรือเปล่าที่เห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นเขาร่าเริงอ่ะก็เลยไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะเขาจะเสียชีวิตด้วยโรคหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าฆ่าตัวตายนี่งงมากเหมือนกันนะคะ
อืม
ครับก็
ผมผมเนี่ยมีส่วน ในในชีวิตผมเนี่ยโรบินวิลเลียมนี่มีส่วนสร้างแรงบันดาลใจผมนะ
ในส่วนสำคัญ จากเรื่องอะไร Dead Poets Society อ้าวว่าแล้วเป็นหนังดีมากๆค่ะ
นี่ Dead Poets Society ความจริงตอนนั้นเรียนจบแล้วล่ะแต่ยังเป็นช่วงที่ยังหา
หาตัวเองใช่ไหม
หนทางชีวิตไม่เจอ
อืม
ไม่เอาอะไรดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นะก็มีส่วนสร้างแรงบันดาลใจเยอะครูวิลเลียมเอ้ยเอ้ยคิตติ้งเออครูคิตติ้ง
อืมอืมอืม
แล้วก็จะมีช็อตที่แบบนักเรียนก็ขึ้นไปยืน
เป็นบทกลางของเขา
my Lord my Lord นะ
อืม
อื
เออก็ถือว่าเป็นหนังดังมากแล้วก็มีอีกเรื่อง Good Will Hunting อันนี้ได้รางวัลออสการ์สมทบชายด้วยนะคุณเรืองวิทย์
ครับครับคือคือต้องยอมรับนะครับว่านักแสดงของอันเนี้ยอย่างฮอลลีวูดเนี่ยในระดับนี้เนี่ยเขาเขาเก่งจริงๆนะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาสามารถแสดงได้ในหลายๆบทบาท
อืม
นะครับคือหนังตลกก็ได้หนังเศร้าก็ได้หนังชีวิตอะไรต่างๆอะไรเยอะแยะได้หมดอะนะครับ
อืม
ก็ก็เป็นเป็นบุคคลที่ที่มีความสามารถสูงเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับ
อืม
มากๆนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าหลังฉากเป็นยังไงนะครับ
อืม
นะฮะเราก็เออ
เราเห็นเขายิ้มรื่นเริงนะแต่ไม่น่าเชื่อว่าอย่างที่คุณรัชพลรายงานบอกว่ามีอาการเป็นโรคซึมเศร้าด้วยแล้วก็ติดสุราด้วยนะคะ
อืม
ครับ
ก็เคยเล่นเป็นผู้หญิงด้วยนะครูดัตไฟ
Missus Doubtfire นะเออแล้ว
เออ
อ่าเนี่ย
Doubtfire นี่ก็เป็นถือว่าเป็นหนังที่หลายคนจดจำได้กับกับภาพผู้หญิงของเขาอะนะ ขนาดที่ว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะคะประธานาธิบดีบารักโอบามาเองเนี่ยได้ออกมาสดุดีก็บอกว่าเขาเป็นเป็นหลายอย่างเหลือเกินเป็น เป็นคุณหมอนะคะเป็นพี่เลี้ยงก็เป็นเป็นเอ่อ president ก็เป็นมาแล้วเป็นคุณครูก็เป็นปีเตอร์แพนก็เป็น เป็นได้ทำเป็นคนที่ทำให้เราทั้งหัวเราะแล้วก็ร้องไห้คือเป็นอะไรหลายหลายอย่างมากนะก็ออกมาสดุดีโรบินวิลเลียมส์ด้วยชีวิตไม่แน่นอนเลยนะคะคุณเรืองวิทย์คุณรัชพลเนาะ
อืม
ครับครับเพราะนั้นก็ก็ไม่ทราบนะผมว่าเราก็พยายามที่จะมีพยายามที่จะมีความสุขนะในในในแบบฉบับของของคนดีไว้ก่อนแล้วกันนะนะ
ค่ะ
อืม
คือหมายความว่าบางทีนะบางคนอาจจะบอกว่ามีความสุขแต่ถ้าเกิดไปเบียดเบียนคนอื่นว่ามาเนี่ยมันก็มันก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะ
จากไปคนก็สาปส่งอะนะ
อืม
ใช่นะครับอยากจะอยากจะมีอนุสาวรีย์ให้คนสร้างไว้หรือเปล่านะนะอันเนี้ย
อืม
น่าจะต้องคิดกันเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
คือโรบินวิลเลียมส์ได้จากไปแต่ว่ายังมีผลงานอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้ออกอากาศเออยังไม่ได้ออกมาฉายเนี่ยนะคือ Night at the Museum นะคะน่าจะช่วงคริสต์มาสก็น่าจะได้ดูกัน
อ๋อ
คือเรื่องการสืบสวนสอบสวนการเสียชีวิตเนี่ยคงจะต้องรอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เพราะว่านี่เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคะ
อืม
ครับแต่ก็แต่ที่แน่ๆคงไม่ได้มีปัญหาด้านการเงินนะเนาะ
อ๋อไม่น่านะ
ผมคิดว่าเขาเขาน่าจะบริหารจัดการได้ดี
รายได้ก็เยอะ ค่ะ
นะครับ
เห็นว่าเสียชีวิตในบ้าน
อย่างอย่างอย่างที่ผ่านๆมาก็มีนะพวกดาราหรือนักร้องอะไรแต่ด้วยอะไรเนี่ยที่มีปัญหาการเงินกันเยอะ นะครับก็ก็อย่างที่ว่าไว้เนี่ยคือว่าบางคนมีชื่อเสียงนะมีเงินทองไหลมาเทมาแต่ว่าบริหารจัดการไม่เป็นก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ตอนเขาว่าเนี่ยอย่างยกตัวอย่างไมเคิลแจ็คสันเนี่ยตอนตายเนี่ยมีแต่หนี้นะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากที่ตายไปแล้วเนี่ยตอนนี้รู้สึกจะจะเริ่มมีกำไรแล้วล่ะคือว่า
อืม
มีมีรายได้ที่เข้ามาหลังจากที่การตายไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอสมควรที่จะปลดหนี้ไป
อืม คือในนี้มีข่าวไงเด็กที่เคยถูกเอ่อ harassment เนี่ยมาฟ้อง โตแล้วก็จนโตแล้วมาฟ้องเรื่องค่าเสียหายคนตาย
อืม
อืม
เออ
เพราะว่าอาจจะเห็น รายได้ช่วงหลังการเสียชีวิตใช่ไหมแต่ว่าอย่างศิลปินไทยหลายท่านเนี่ยคุณเรืองวิทย์คุณรัชพลที่เราเห็นเนี่ย
แล้วไม่ได้มีรายได้ อืม
มีค่อนข้างเยอะทีเดียวที่ที่เสียชีวิตอย่างอย่างลำบากอะ แล้วก็เรียกว่าต้องเอ่อระดมรายได้มาช่วยเหลือครอบครัวกันต่อไปเนาะ
อืม
ครับ
จริงความจริงบรรดาดาราเนี่ยน่าจะมีสหกรณ์เนอะ
เพราะว่า
ค่ะ
อืม ไม่หรอกแต่ว่าประเด็นมันคือว่าพอเวลาเราได้รายได้มาเยอะๆนี่นะครับและจัดการหรือหรือคิดไม่ดีพอเนี่ยก็ใช้จ่ายซะหมดนะครับคือคือคนที่อยู่คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยไม่ว่าจะ
อืม
ค่ะ
เป็นดารานักร้องหรือว่า นักกีฬานะครับ คือทุกคนเนี่ยลืมตัวไปว่าตัวเองเนี่ยคนอื่นเขาเกษียณกันอายุห้าสิบห้าหกสิบแต่อาชีพพวกเนี้ยอย่างมากอายุสามสิบก็เกษียณแล้วอ่ะ
อืมแน่นอน
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่าเพราะนั้นเนี่ยก็ลืมตัวไปนะว่าเฮ้ยเกษียณอายุสามสิบแล้วจะทำอะไร
อืม
นะครับ
อืมอ่ะ
ก็ก็ใช้ใช้ทั้งหมดอ่ะก็ก็ก็เสร็จอ่ะว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะคุณเรืองวิทย์คะเที่ยวภูเก็ตให้สนุกแล้วก็สัปดาห์หน้ากลับมาคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณเรืองวิทย์นันทาภิวัฒน์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกวิทย์เวลแพลนเนอร์และอุปนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะคะ
อ่ะ
ก็แสดงความเสียใจกับโรบินวิลเลียมส์ด้วยนะคะ
เมื่อคืนก็เพิ่งไปน้ำหูน้ำตาไหลกันผมไปดูพาลูกๆแฟนไปดูเนี่ยอะไรนะ อะไร The Fall in Our Star อื
อ๋อ Our Star โอ้ยหนังหนัง
ม
โรแมนติกสุดๆน่ะอ่าอยากดูบ้างเหมือนกัน
อื ม ครับ
Begin Again ดูหรือยังคุณรัชพล
ไม่ทันได้ดูไปซะแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
เข้าใจว่าออกไปแล้วมั้งยังไม่ได้ดูเลย
เหรอเป็นหนังที่น่าดูมากๆนะคะก็วันหยุดยังไงก็มีเวลาพาคุณแม่ไปดูนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังค่ะพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซีเนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับหกรางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้วสองบัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลข้อมูลภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจกรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน ห้า ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม เก้า รางวัล รางวัลจาก Morning Star
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี ห้าเจ็ด ปี ห้าหก และปีห้า ปี ห้าหก และปี ห้าสอง กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม
รางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth
แอล ที เอฟ ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี ห้าสาม
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจกรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตรางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน